ท่ฉันประพาวรินไร่สตูไแสอดีตรัฐร,รีกะการ,ร,รคลป่วยมาเป็นเบาหวานความดันเนี่ยมาก่อนเมื่อยุ42ปีเราก็รักษากับแพทย์แพท,แพท,แพทปัจจุบันมาตลอดงั้นหมดความหวังเพราะว่ารับทางยามานี่20-30ปีแล้วนะคะก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่ส,สุดลงสุดลงสุดลงเรื่อยค่ะมาครั้งสุดท้ายที่ยันตกใจมากคือฉันบวมท้องนี่โตค่ะ แล้วก็เท้านี่บวมหมดใส่รองเท้าไม่ได้ทีแรกมันผอมก่อนค่ะผอมจนใส่อะไรไม่ได้เหมือนกับกระดูกเดินได้นะคะพอพอหลังจากนั้นปุ๊บมันจะบวมค่ะบวมท้องแล้วก็บวมขาบวมอะไรหมดเลยก็ใส่อะไรก็ไม่ได้ทีนี้ทีแรกใส่หลุดใส่หลุดตอนนี้มันไม่หลุดแล้วแต่ว่ามันใส่อะไรไม่ได้ค่ะแล้วก็หมดแรงอาหารไม่อยากทานก็นอนอย่างเดียวค่ะนอนอย่างเดียวลืมตาพูดก็ไม่มีแรงที่จะขยับตา ที่เดีมองคนนะคะก็คิดว่าตัวเองนี่คงจะหมดละคะ่ะหมดอายุแล้วว่างั้นเพราะอายุดิฉันตอนนี้ก็ปาเข้าไป78ย่างเข้า7ามา3เดือนแล้วค่ะก็เลยมาโชคดีค่ะที่ฉันได้เจอกับอ่อนสุริเยมาแนะนำคือมาซื้อของที่ร้านดิฉันแล้วก็เเห็นดิฉันนอนอยู่แบบหมดสภาพก็เลยได้ถามว่าเป็นโรคอะไรก็เล่าให้ ท่านฟังว่าดิฉันนี่เป็นโรคเบาหวานความดันจากการที่ไปตรวจคุณหมอบอกว่าอย่างนั้นแกก็เลยบอกว่าอย่างนั้นแม่ทานตัวนี้สิลองดูดิฉันบอกว่ายาฝรั่งยังเอาดิฉันไม่อยู่เลยทุกอย่างดิฉันทานหมดแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นสําหรับดิฉันแล้วถามว่าแพงไหมแกบอกว่าม,มันก็แพงอยู่นะแต่ว่ามันได้ผลดีมากฉันบอกอ,อีกแล้วมาหลอกอีกแล้ว ให้กินยาโน่นยานี้คิดว่าไม่ทานดีกว่าก็เลยปฏิเสธไปค่ะว่าไม่ทานแกก็ตื้ออยู่กันตั้งนานว่าแม่ต้องทานตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะเอามาตั้งให้ดีฉันดูทั้งหมดนี่สี่ห้าตัวถามว่าต้องทานทั้งหมดไหมจะบอกให้ทานหมดเลยนั่นก็เลยว่าไม่เอาวันแรกปฏิเสธไปก็ยังไม่เอาค่ะลุงขึ้นมาอีกค่ะมาหาดิฉันสามวันติดติด จนยังเกิดความแบบลำคาญคือเราไม่อยากพูดคือเราอยากนอนมากกว่าแกก็มานวดให้ดีให้ให้มันก็จับตรงไหนมันก็มา,าอะไรบุ๋มหมดละหามันมันบวมฉุกะค่ะแกก็บงังคับให้ยังทานกขฉีกเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นบอกว่าถ้าแม่ไม่หายหนูไม่เอาตังค์แม่ทานไปเลยนะว่างั้นลองก็ลองนะเราก็ลองจนหมดฤทธิ์หมดเด็กแล้วไม่รู้ว่า จะเอาตัวไหนมากินแล้วนอกจากรอความตายเท่านั้นเองก็ลองดูขั้งสุดท้ายหมายว่าเหมือนว่ารอปฏิหารอย่างที่ว่านะคะเพราะยันทานไปได้สักสี่ห้าวันแรกนะคะมันหนักขึ้นมากเลยะคะ่ะอยากที่เวียนหัวเนี่ยเวียนหนักขึ้นนะคะอยากที่ขาแขนเนี่ยเรายัางพอว่ายกได้ยกไม่ได้เลยค่ะมันหนักไปทุกส่วนของร่างกายหนักไปหมดแจะจนสามีบอกว่า ยามันแรงมั้งพักก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเรากินยาหลายตัวนักมันจะสู้ไม่ไหวเดี๋ยวตับไตไส้พุงพังหมดฉันบอกว่าไหนๆก็ไหนๆ,หนๆแล้วก็ลองก็ลองทานมาอีกค่ะต่อมาอีกประมาณสักสี่ห้าวันหลังจากที่มันหนักลงแล้วนะคะมันเริ่มดีขึ้นค่ะมันเริ่มเบาขึ้นลุกขึ้นนั่งได้ไปห้องน้ําได้แต่ก่อนนี้ไปไม่ได้เหมือนกันต้องแบบว่ามีคนพยุงไปไม่มีแรงที่จะเดิน พอทานยาไปได้ประมาณ1เดือนครบกำหนดที่หมอสั่งให้เราไปเช็คค่ะเราก็เข้าไปเช็คปรากฏว่า,าความดันนชั่นหายไปครั้งแรกนะคะเบาหวานลดลงจาก200กว่าก็เหลือแค่100กว่า1450อะไรเรา่าเนี่ค่ะแล้วพออีกหมอนัดอีกเดือนหนึ่งให้ไปอีกยังก็ทานยาตัวนี้มาตลอดนะคะพอทานได้ชุดแรกหมดเอาทุดที่2ต่อ ปรากฏว่าเบาหวานความดันน้อยฉันดีขึ้นแล้วก็ไอบวมท้องบวมเท้าวบวมนี่ยุบไปหมดเลยค่ะกลับมาสู่สภาพปกติแล้วก็ไปทํามาค้าขายได้นะคะเช้าก็ไม่ใช่ตื่นสายนะคะตื่นตั้งแต่ตีสามตีสซึ่งที่จะไปเปิดร้านขายของก็ไปได้ตามปกติ